เด็กใหม่น่ะเฮ็ดถือแท้อันนี้คนเก่า
อ๋อครับผมครับขอบคุณครับ นี่จะพาแฝดสยองไปเล่นโรบินสันนะครับผม เอ้ยขวาขวา ขวาด้วยอ่าใบอนุญาตพกพาอาวุธหน่อยครับ ได้ โอ้ท่อดังว่ะท่อดัง โอ้โหคนโคตรเยอะ
Got a monster inside of me. You better watch out if you ignite him. He's a road ahead of full prophecy to be the greatest beast the world has ever seen. I feed him every day like the bones clean. I feed him all the hate and he grows me. And he gets
สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมช่อง Superwinx วันนะครับผม
รอเบิ่งก่อนเด้อว่าเมษาคันมีน้องมาก็บ่ได้ไป
นี่อยู่กับน้องบอลนะครับผมซุปเปอร์บอล ว่ามันจะไปแข่งรถ ไปเติมน้ำมันก่อน มันกูจะเบิดหรอ
สภาพรถมึงกับสภาพรถกูต่างกันฟ้าฝากก็เหว
ใช่ป่ะยี่สิบใช่ป่ะ บ่ได้ยินกูเลย
มึงดูพี่มึงเลยว่าพี่มึงตามมาหรือเปล่า
ได้ เติมบัตร
ไอ้เติมจักบาท
ร้อยเดียวพอเพราะว่าเดี๋ยวจะไปเติมรถทุนอยู่ อ๋อคือเป็นตะโดนเนอะเติมอยู่บ่วะ
เอา ร้อยเดียว
เอาเบอร์มันไว้เอาเบอร์มันไว้
เบอร์หยัง
เอาเบอร์โทรศัพท์มันเอาไว้
ปานโทรไปปานมันจะรับได้เนาะ
รับได้คือเก่าน่ะ
เอา อืมเดี๋ยวจ้ะ
เอาอีสิบร้อยหนึ่งครับ
สิอยู่ฮอดจักโมงก็อยู่โลด
พี่ค่อยๆออกเด้อมันจะถึกสีน้ำมัน สองลิตร
เด็กใหม่น่ะเฮ็ดถูกแท้
นั่นครับ
เด็กใหม่น่ะเฮ็ดถูกแท้อันนี้คนเก่า
อ๋อครับผมครับขอบคุณครับ เออเป็นความระวาง
ผู้เก่าหยังไปป้ายก็เก่า
เราเด็กใหม่ได้แล้วว่ะ เราเป็นเด็กใหม่แล้วนั่นเย่เนี่ย
ก็เป็นเด็กใหม่ตั่วป้ายยังอันนั้นเป็นอันนี้อยู่แหม
วันนี้จะพาแฝดสยองไปเล่นโรบินสันนะครับผม ตามติดชีวิตแฝดสยอง อ้าวบอลหายเดี๋ยวก็มาต้มมาข้างหูกูเลย เขามาพร้อมกับเรซซิ่งสูทของเขา เอ๊ะอย่างตึงครับน้องๆ แม่งเลยถึงระเบิดไงง่องเลย เออ ไป โอ้ยของง่าย <laughs> รถเราไปแดกกัน เดินคอท่อโคตรสวยเลยว่ะ อันนี้เราพอดีแล้ว ไอ้ยยยย ร้อยยี่ร้อยยี่พอดี โอ้ โคตรสวยฮะมาสามคันนี้ตามติดติด อย่างห่างๆอย่างงวงๆเลยจ้า โคตรหมอบแฮน อ่าน้องบอลก็ใส่แฮนด์แต่งนะครับผมก็เป็นแฮนด์หมอบด้วยครับผมก็ได้เห็นไอ้หมอบ หมอบแบบหมอบแบบดูดีอะหมอบแบบเท่ๆครับผม หอยอย่างวะ เตาปังวะ เด็ดฟิต เออ อัดเข้าไป อัดเข้าไปอัดเข้าไป เออ เออ โอ้โห โอ้โห
แม่เรา
ผู้ใดมาฟักลาบอยู่ข้างหูกูวะ เฮ้ยขวาขวา ขวาด้วยอ่าใบอนุญาตพกพาอาวุธเลยครับ ได้ ไปแล้วจ้าบอลจ๋า รถพี่ก็ไม่แรงนะเนี่ยมาสองก็ยังร้อยสี่สิบได้ <laughs> เบรกหัวสักกันเลยทีเดียว ไม่ยังบัน ยอดใส่วะ ก็บอกใส่เก็บไว้บ้านว่าใส่มันทำไมยัง ใบ
ดีตัวอายว่าสาวใส่
นักอีวันนี่ชื่อหรอกนั่นมันขึ้นเอเบียที่กันนะวะมันเป็นยัง
ต้องไปปั๊มปั๊มปั๊มตัน ปั๊มเอเบียตัน
โอ้ อันนี้เศร้าเนี่ย เฮ็ดคือตัวว่าไหมล่างออกสองสองข้างเศร้าเลย แสดงว่าท่านในล่างบ่ เอ้บ่แฮนหมอบมันสิเท่เห็นบ่ จับไต่ทางข้อ
เออจังเห็นแต่จัง
เอ้ยแฮนหมอบต้องมาแล้ว
บอกให้ปวดทรมาน
อันนั้นแม่อันนั้นแม่ อันนี้แม่ บัวนี่แม่อันนี้แม่เออ ตู้ปลาตู้ปลา
เอาปลาไปเอาปลาไป
อันนี้มันมีปลาวะบ่เห็นอย่างเลยวะ แมงจักมีบ่มีบ่รู้เรื่องเลยเลย ว่าเขากลับบ้านเบิดหรอบ่ โคตรฮ้อน Let's go let's go เกียร์ห้าร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบ ได้ร้อยสามสิบก็ดึงขึ้นแล้วเพราะว่ามันจะลากเกินไป ร้อยสี่จะหกพอละร้อยร้อยสี่สิบก็พอละ โอ้โหโอ้โห ร้อยสี่สิบเลย ยกคันเร่งให้น้องบอลแซงไปก่อนเดี๋ยวถ่ายน้องบอลเนาะ เอาหายไปได้หรอ ห้านี่ คุยไทยมั้งแม่ ดูการเข้าโค้งของน้องบอลนะครับผมจังหวะนี้ยังไงไปแล้วเทไป ไม่เทเทไม่ได้เพราะว่าโค้งมันน้อยเกิน ร้อยสี่สิบสองร้อยสี่สิบห้า น่าจะร้อยห้าสิบพอดีน้องบอลครับ ร้อยห้าสิบพอดี ว้า ลมปวดแห้งไอ้เหี้ย มันมีตะนอวะไม่อยาก ไปบันไดวะ <laughs> โอ้ยแห้งแท้ผู้บ่าน้ำมันทันเลย แต่ว่าร้อยห้าสิบนี่น้องบอลน่าจะประมาณร้อยห้าสิบกว่า กูไม่เลยกูไม่เลย <laughs> มึงขึ้นไปอย่างมึงขึ้นไปอย่าง ไม่เห็นว่าเส้นนี่เห็นว่าดิ เอ้ยบักกะเน่ดิ เออต้องแบบนั้น โอ้ท่อดังว่ะท่อดัง บ้าเอ้ย ว่ามันเอา สงครามโลกมานำ แต่ ไม่เห็นมีคนเลย ว่าเขาเมื่อบ้านเบิดหรอบ่ ว่าแม่นเขาเมื่อบ้านเบิดหรอบ่ ว่าบลูทูธต้องเข้าแล้วล่ะกูว่า เฮ้ยเหี้ย บอกกันไม่รู้เรื่องเลย
อ๋อ บอกกันรู้ราคากันไหนนะ
เออ โอ้ยซื้อแต่สุดมาซื้อหมวกกันน็อกแจ็คเทีย
บอกทุเรียนบอกทุเรียน ต้องให้กูมีบอกทุเรียน ทำงานเอาปืนสงครามโลก
ไอ้ยะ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  โอ้โหคนโคตรเยอะ อยู่ใส่ จางออมและแสกแปลก ครับ เราไม่ควรอยู่ใกล้กัน
ไอ้พี่เราเจ้าควันไหลวะ
ฮะ
เราเจ้าควันไหลวะ
คนไหลคืออย่างวะ
ควันมันออกตัว
บ่
อย่ากินมัน
งูจักบอกว่าไอ้แก้วมันเบิดมันสิใหม่แล้ว
เว้นแต่คน
ก็พาอ้ายมึงถือข้างหลัง
เว้นแต่คนหนึ่ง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 อะ
โอเคครับผม เดี๋ยวเราก็
ไง
รอเล่นนะครับผม <laughs> ตอนตอนตรวจไฟตอน
ตัวดังนี้สิ
ตอนตรวจไฟควันออกเลยบ่ เนี่ย
ควันดำออกเลย
<laughs> บาย โอเคผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมเดี๋ยวเราก็จะรอพี่ๆกันมาก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ